แอบถ่ายก่อนพี่น้อง มาทุกมื้อทุกมื้อเลาสิมาแบบนี้แหละ หาเก็บกินอาหาร นกเพิ่นบ่แม่นนกข้อยเด้อนี่ สิมาจั่งใดบุนกเพิ่นนี่มาทุกมื้อ อืม อืม เพิ่นมา เพิ่นเคยได้กิน เพิ่นก็มานี่ล่ะ นกเพิ่นบ่แม่นนกข้อย <laughs> นกเขาไม่ใช่นกเรานะคะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเป็นตาฮักคือหยังนี่ พู้นน่ะ เพิ่นมาเดี่ยวเดะมื้อนี้ ซุมื้อมาเป็นคู่ค่ะพี่น้อง อืม อืม บ่ตื่นบ่ย้านเราเดะ ไสล่ะ แอบไปไสน้อ นี่นี่นี่มาแล้ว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  สิมาหาไก่แจ้เดะเพิ่น บ่ย้านเสย โอ้ยเนาะ พู้น บ่ย้านเขาเสยเดะ อยู่นำกันได้ นี่ครัวโบราณของยายนางเด้อนี่ เอาไปไสอีกล่ะบัดนี้ เอาคือมีสองตัว บ่ได้ว่า อืม เลาแอบมา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เพิ่นมาหากินเศษอาหารอยู่ครัวยายนาง ครัวโบราณยายนาง ไปแล้ว